สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องรีวิวเรียวๆนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาดูแบบ เพียวๆเลยว่า ตัว Honor เจ็ดสิบ ตัวนี้สเปคยังไงผมไม่ได้ดู เอ่อสเปคอะไรมาเท่าไหร่นะครับผมจะมา ดูในเครื่องแบบ จ่าๆเลยเปิดดูไปพร้อมๆกัน อันนี้ตัวเครื่องมีกล้องสามตัว นะครับเหมือนเดิม กล้องหลักห้าสิบสี่ล้านกล้อง ultra wide ห้าสิบล้าน ถือว่าให้เยอะมากนะกล้อง ultra wide ห้าสิบล้านแล้วก็กล้อง macro นะครับ มี ไมค์ตัดเสียงรบกวนลูกแจ็คลำโพงนะครับ ช่องใส่ซิม ด้านนี้ก็จะมีปุ่ม power เปิดปิดแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนอกนั้นก็ไม่มีอะไร ตัวเครื่อง โอ้โหถือว่า ลื่นติดนิ้วดี นะครับจอหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ หน้าจอ Full เอช ดี ดูนิ้วที่ผมจิ้มนะครับ คือ <laughs> มันติดนิ้วอะ สัมผัสดีมาก อ่ะ ต่อไปเรามาดูสเปคเบื้องต้น บลูทูธ ชื่ออุปกรณ์ Honor ขายมือถือ การจัดการซิม ซิมใส่ ห้าจี ได้สองซิมเลยนะครับซิมหนึ่งซิมสอง มีการโอนถ่ายระหว่างซิม หน้าจอ wallpaper ก็จะคล้ายๆตัว น่าจะเหมือนกันเพราะเขาใช้ ยู ไอ เดียวกันนะครับ กับตัว เอ็กซ์ เก้า เอ ห้าจี ก็ขึ้นมาเหมือนกันเลยหน้าจอหลัก รูปแบบรูปแบบการตั้งค่า จะมี สี่คูณหก ห้าคูณห้า แล้วก็ ห้าคูณหก อยู่ที่เราชอบว่าจะชอบประมาณไหนถ้า ห้าคูณห้า ก็นี่ ลองไปดูก็จะเป็น ห้าคูณห้า เห็นไหม กลับไป ตั้งค่า ส่วนเราชอบ สี่คูณหก นะผมว่ามันพอดีสำหรับผมนะ อ่ะ สี่คูณหก นะมันพอดีมัน ถ้าอยากให้ดูเล็กลงก็จะเป็น ห้าคูณห้า ก็ได้นะแต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่ ตอนนี้น่าจะเต็มตาแล้วก็ดูได้สบายตา ขนาดสไลด์จอเลือกแบบด้านบนด้านล่างก็คือเลือกรูปแบบได้เลยแบบเป็นลิ้นชักก็ได้ อ่านี่เป็นลิ้นชัก นะครับ อ่า ส่วนตัวผมชอบแบบเดิมของมันนะ ผมว่ามันสมมาตรแล้วเป็นเอกลักษณ์ดี ปึ๊บ หน้าจอล็อก อ่า มีลายเซ็นหรือว่ากรอกข้อความนะครับ สามารถตั้งได้ อืม ธีมก็มีเยอะมากเลย แสดงเสมอ อันนี้ตัวเลือก อยู่ที่เราจะเลือกอันไหน อืม อ่า แบตเตอรี่ โหมดเพิ่มประสิทธิภาพ ก็จะเพิ่มขึ้นมา ปึ๊บ โหมดประหยัดพลังงาน จาก สิบเจ็ด ชั่วโมงจากปกติก็จะเป็น ยี่สิบสาม ชั่วโมง โอ้ ใช้ได้เลย อื้อหือ สามารถเช็คได้ระยะการชาร์จต่างๆ ที่เก็บข้อมูล อันนี้ใช้ไปในระบบ ยี่สิบสามจุดเก้าสอง กิก จากทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะฮะ ดูรายละเอียดได้ตรงนี้เลย ตั้งค่าความปลอดภัย ตั้งรหัสผ่านได้ รหัสนิรภัย ความปลอดภัยนะครับ เนี่ย สามารถตั้งได้ ฟีเจอร์การเข้าถึง โหมดมือเดียว ทางลัดทางสัมผัสก็เลือกได้ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า เยอะมากต้องมานั่งเล่นดู ตั้งค่าหลายๆอย่าง ระบบการอัปเดต จะมีอัปเดตซอฟต์แวร์ ตั้งค่าทิศทาง แป้นพิมพ์วันเวลานะครับ Driver Clone โอนถ่ายข้อมูลไปยังอุปกรณ์ใหม่นะครับ อ่านผิดขออภัยนะผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ อ่า โหมด เรามาดูเกี่ยวกับโทรศัพท์กัน เหมือนเดิมมันนี้จะเป็น เอ่อ Magic ยู ไอ นะครับผม หกจุดหนึ่ง เวอร์ชัน เวอร์ชัน Android สิบสอง ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ด เจ็ด จี แปด Plus แรมเดิมๆ แปด กิก บวกกับ Storage อีก สอง กิก ตั้งได้นะ แต่จริงๆมันตั้ง ตั้งได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะตั้งได้หรือเปล่าว่าเป็น แปดบวกห้าจิกนะ ผมต้องเข้าไปดูอีกสักอีกหน้าการตั้งค่า อ่า พอเปิดมานี่ผมนึกออกแล้ว อันนี้วิธีตั้งให้มันเป็นสองหน้าจอนะครับ ก็คือเปิดแอปก่อนหนึ่งแอป แล้วเราก็กด สไลด์ด้านข้างมาแล้วกดค้างมันจะมีขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วเราถ้าเกิดเราต้องการเปิดเรากด อันนี้ไม่ได้ มันได้เฉพาะบางแอปนะ เอาผมเปิดดูแกลเลอรี่ อ่าผมดูเปิดแอปแกลเลอรี่ใช่ไหมครับ อ่าเป็น แล้วผมจะเปิดอีกแอปหนึ่งทีม เนี่ยครับมันถึงจะตั้งได้ มันมันเหมือนกับว่า ไม่ไม่ได้ครอบคลุมทุกแอปอะมันได้เป็นบางแอป ที่จะตั้งเป็นสองหน้าจอ เห็นไหมฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะครับ แล้วก็ดูอันหลักได้ เอ๊ะผมอยากจะลองขอดู YouTube กับแอปอื่นมันจะทำได้ไหม อืม อันนี้เปิด YouTube ก่อนปึ๊บ อ่ะจะเปิดคลิปด้วยเผื่อจะได้ดูว่ามันจะได้ไหม อ่ะ ลองดูนะครับ มันเป็นหน้าต่างลอยนะอันนี้ ลองดูอีกทีปึ๊บ อ่าต้องกดค้างไว้ถ้าเกิดกดปล่อยมันจะเป็นหน้าต่างลอยต้องกดค้างมา มันถึงจะเปิดเป็นสอง แอปได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกคือมัน มันไม่ได้ทุกแอปนะครับมันต้องดูเป็นแอปตัวไหน ที่เปิดได้เห็นไหมเราจะดูคลิปไฮไลท์เราก็จะดู อย่างอื่นไปด้วยนะครับได้นะครับถือว่า ถ้าใครยังไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนกับ ตัวอื่นที่ เปิดสองหน้าจอนะครับที่จะกด ด้านล่างค้างไว้แล้วมีปุ่มกดตั้งแต่อันเนี้ย ไม่มีมันจะเป็นหน้าต่างลอยอย่างเดียว นะครับ อ่ะ ต่อไปเราดูเรื่องกล้องดีกว่า อ่ากล้องนะครับ กล้องหน้า กล้องหน้าดูมันไม่ มันเหมือนมันอ๋อมันต้องรอ ออโตไมแป๊บหนึ่งนะครับอืม อ่ะ ภาพ ก็ สักวิสองวิมันถึงจะชัดขึ้นมา อ่ะ คราวนี้ลองกล้องหลังดีกว่า โหมดรูปภาพนะครับ โหมดรูปภาพ ปึ๊บ อืม ผมลองอีกที อ่ะ โหมดรูปภาพ ถือว่าสวย โหมดถ่ายบุคคลนะครับ ดูว่าเขาจะทำได้ดีไหม อันนี้ผมแตะก่อนนะ อ่า มือมันสั่นด้วย อืม ตัดขอบได้ได้ดีนะ เพราะว่าด้านล่างมันจะเป็นรูปที่แบบว่า โหมดบุคคลก็จริง แต่ว่ายัง ยังเก็บรายละเอียดระยะได้ด้วย เพราะว่าโต๊ะมันจะมีโต๊ะ ที่อยู่ตรงนี้ กับด้านไกลที่มันไม่ ยังตัดขอบได้เนียนอยู่นะครับ ตรงนี้อาจจะ ไม่ชัดเท่าไหร่ ตัดขอบไม่เนียนเท่าไหร่ ตรงเส้นผม หรือว่าเป็นเพราะมือผมสั่นก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเค ภาพน่าจะหลังเบลอ สวย อ่า ต่อไป โหมดกลางคืน กลางคืนนี่ผม ผมไม่แน่ใจเลยว่าจะยังไงนะ เดี๋ยวลองดู ปึ๊บ มีเวลาจับ โอ้ ชัดขึ้นมาเลย รูปภาพก็สวยงาม ชัดเจน เมื่อสักครู่มันดูเหมือนมืดๆท่านแต่พอถ่ายออกมามันก็สว่างดีนะ โหมดรูรับแสง อันนี้อยู่ที่เราตั้งค่าครับ อันนี้ ศูนย์จุดสี่ อันนี้ เอฟ สี่ เดิมๆเลยครับ อันนี้เดิมๆ อ๋อ รูปธรรมดา ลองดู อันนี้ผมลองวัด ลองแตะดู ว่า มันจะโอเคไหม มันจะมืดๆหน่อย อันเนี้ยภาพถ่ายตอนกลางคืน อันนี้ถ่ายธรรมดา อันนี้ก็ถ่ายธรรมดา แต่ว่าใช้นิ้วแตะ อันนี้ถ่ายแบบไม่ใช่นิ้วแตะ เป็นค่า F เอ่อ รูรับแสง อ่า เมื่อกี้รูรับแสง อันนี้หมดกลางคืน ก็ถือว่าดูสวยอยู่นะครับ ดูฮะ โอ้โห สวย อยู่ที่เราเลือกหมด อ่า มุมกว้าง พูดนะ มุมกว้าง อัลตร้าไวด์ มันเหมือนมัน ทำแสงให้แบบเหมือนแสงมันเยอะไปมันก็เลยมันทำให้แสงมัน ลดลงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ไม่ซูมแบบ สองเอ็กซ์ น่าจะเป็นที่เซ็นเซอร์วัดแสง อืม อ่า <laughs> อันนี้ซูม สองเอ็กซ์ นะ โอ้โห มุมกว้างอีกทีครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งแบบความสว่างของกล้องหรืออะไรนะผมปุ๊บผมจับมากดปุ๊บผมถ่ายเลย กำลังโหลดรูปภาพโอ้เหมือนเหมือนต้องเอารอมันออปติไมซ์ก่อนนะ ถือว่ากว้างดีนะทุกคน กว้างดี อืมเหมือนมันคุมโทนไม่ให้แสงเยอะไปหรือยังไง เพราะว่าอันนี้อ๋อเปิดโหมด เอ ไอ อยู่ อ่ะ ผมมีอยู่มือเดียวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับอ่ะ ยังไม่ได้เปิดโหมด เอ ไอ อ่ะรอรอลำนี้เปิดโหมด เอ ไอ ว่า ก็ยังเป็นโทนมืดๆหรือว่าผมยืนอยู่ตรงแสงไม่ค่อยมี มุมกว้างถือว่าโอเคนะครับ โอ้รอบนี้ดูดูดี ดูครับ เห็นชัดเลย เออรอบนี้เหมือนวัดแสงดีเหมือนเราต้องยืนให้ระยะให้มันหามุมแสงให้มันดีๆหน่อยนะ รูปโอเคใช้ได้เลยสวย ลองถ่ายคนนะครับ เนี่ยมันเบลอๆมันเหมือนวัดแสงจับภาพอยู่ อ่ะเรามาดู ชัดหลังเบลอก็ยังเหมือนเดิมนะครับรูปที่อยู่ใกล้วัตถุอยู่ใกล้ อยู่ใกล้เนี่ยคือภาพชัดทั้งโต๊ะทั้งคนนะครับ แต่ด้านหลังสามารถเอ่อทำเบลอได้ โอเคเลย โอเคสวยงาม ลองโหมด bokeh ผมไม่แน่ใจ bokeh จะได้ไหม ปึ๊บ อ่า รอประมวลผลแป๊บหนึ่งปึ๊บ โอ้โหมด bokeh อืม ตามภาพเลยครับ <laughs> ปึ๊บ มี beauty มีกลางคืน มีรูปภาพ โอเค ต้อง อ่า เหมือนต้องใช้การวัดแสงแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย อันนี้คือ โอ้โห ถ่ายภาพสวยเลย เหมือน เหมือนมือเราต้องหาค่าวัดแสงให้มันวัดแสงได้แบบพอดี แล้วมันจะ มันจะ ไม่ ภาพมันไม่แบบจึ๊กๆอะครับ เหมือนแบบมืดอะไรเงี้ย พอขึ้นมามันวัดแสงได้ปกติแสงมันก็จะมาแล้วก็ถ่ายภาพได้พอดีสวยเลยครับ อันนี้ Honor เจ็ดสิบทำได้ดีเลยครับ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ น่าใช้ไหมเอ่ย ถ้าน่าใช้ก็ ลองมาจับเครื่องจริงได้นะครับผม เพราะว่าถ้ามองด้วยด้วยที่เราแบบมองผ่านกล้องเนี่ยไม่เท่าไหร่ ถ้าเรามาจับสัมผัสเองเนี่ย เราจะรู้เลยว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องเนี่ยมันจะเหมาะกับเราไหม เราชอบแบบไหนนะครับ มันไม่มีโทรศัพท์ไหนที่ดีที่สุด แต่มัน มันเป็นโทรศัพท์ที่เราชอบที่สุดเวลาเราจะใช้คือตอบโจทย์เราแค่ไหนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ